มันผูกบ่ได้
บ่แม่นเจ้าผูก
เอาอันนี้ใส่มือนี่ล่ะ
ผูกบ่ได้ ไป
เอาไข่ด้วยหนึ่ง
เฮ็ดบ่ได้นี่ แต่ใส่บักกระดุมเสียให้ลูกให้หลานได้ใส่ให้
พวกนั้นน่ะ
โจมแขนกันดูเลย
อย่าสั่นแม่ล่ะ
เอาผูกไป
ผูกคนนี้แซ่
เฮ้ย มานี่
ลูกเขยอยู่บ้านไหน
ให้ลูกเขย
เอาใส่ เอาใส่
เข้ากำเข้านั่นก็
เอา เอา
ที่เข้า
ให้ดีดีมาก
โอ้ย ฝ่ายก็จะมันเฮ็ดยาวแขน แขนนั่นเนาะ
อันมันยาวกว่านี้นี่ล่ะฝ่าย
เอ้ย เอาอันมันยาวมาให้ไว้แน่
แข่งกันเด้อ
ผู้ตาบ่ดีบ่เห็นฮอดส้นมันเนาะ
ไม่น้อยแน่ของมือ
หมุนเอาเลย
เออ หมุนเอาเลย
มันหน่อยเนาะ
แล้วก็หันหน้ามาทาง
เอาหันไป หันมาทาง
หันหน้ามาทางพี่ เอา
เดี๋ยว
หันหน้าออกมานำ
ไปนำนะ
ทางพี่น้องญาติ
พี่น้อง
เอาขันซ้ายพุ่นขัน
ใส่ขัน
ไป
เอาขัน
เออ
ตั้งทุกอย่าง
เออ ไป ยังไปหาบ้านนี่ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบ้านโนนอำนวย ผูกซะก่อนบาด ผูกใส่ก็ผูกโลด
ทางนี้ก่อนก็ได้
เอาผูก ผูกเขยก่อนนั่นแล้วล่ะ
เขยก่อน เขยก่อน
แขนไปเดี๋ยว
นี่ของลูกชายก็ด้ามเนี่ย นี่ของพ่อใหญ่หำ ของพ่อใหญ่หำเนี่ย หำนี่ นี่ของลูกไผ่ตั้งปากน้ำ เขาฝากมาปลูก เนี่ยพ่อใหญ่สี